ปัญหาของการทำงานทุกที่ทุกองค์กรน่ะมันมีเรื่องของ Human error จะพัฒนาคนในองค์กรยังไงให้มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพให้มากที่สุด ต่อให้พัฒนายังไง แต่ไม่เอาไปทำอ่ะมันก็พัฒนาไม่ได้ เพราะการพัฒนาที่สำคัญที่สุดคือการพัฒนาตนเอง เรามานั่งรอให้คนอื่นเนี่ยมาพัฒนาเราอ่ะมันไม่ทันกินหรอก สวัสดีค่ะ สุภาวดี หุตสิงห์ค่ะ เป็นรองประธานสายพัฒนาทรัพยากรบุคคลของบริษัท S&P Syndicate จำกัดมหาชนนะคะ บริษัท S&P Syndicate จำกัดมหาชนนะคะ ก็เป็นบริษัทที่ให้บริการทางด้านร้านอาหารเบเกอรี่นะคะ แล้วเราก็จะมีทั้งร้านอาหารที่เรามีอยู่ทั่วประเทศ แล้วก็มีที่ต่างประเทศด้วยเกือบๆ500 ร้านนะคะ เรามีการันตีทางด้านเรื่องของ hygiene เรื่องของคุณภาพอาหาร ราคาที่มี value คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ตอนนี้เรามีพนักงานอยู่ทั้งหมดก็เกือบ 4,700 คนละ เราเน้นทางด้านของ productivity อะค่ะ คือความสามารถของน้องๆ แต่ละคนที่จะสามารถทำงานได้หลาย ๆ อย่าง แต่ทำยังไงให้บริการลูกค้าได้ดีที่สุด เพราะเราจะมีความเชื่อว่า customer centric อะค่ะ คือสิ่งที่เราทุกคนใน S&P อะต้องมีคุณสมบัติข้อนี้ต้องนึกถึงลูกค้าก่อนเป็นอันดับแรก ก่อนหน้าที่จะใช้ Humanica นะคะ เดิมอ่ะเราใช้เป็นระบบ manual มาก ๆ เลย คือบัตรต่อ ทีนี้ประเด็นมันมีอยู่ที่ว่าพนักงานเองที่หน้าร้านเองก็ไม่สะดวกนะ เขาจะ clock in clock out อ่ะ แล้วเขาจะเช็คไม่ได้เลยว่าเขามากี่โมงถึงกี่โมง manager ก็จะเช็คเวลาไม่ได้ แล้วพอถึงเวลาสิ้นเดือนปุ๊บเนี่ย HR ก็จะไม่ได้กลับบ้านประมาณ 5 วัน ต้องนอนอยู่ที่บริษัทเพราะต้องเก็บ clock in out ที่เป็นกระดาษอะส่งมาเป็นลังๆเลย คือมันเสียกระบวนการการทำงานที่เรียกว่ามันเสียเวลามากๆ แล้วพอถึงเวลาจ่ายเงินเดือนขึ้นมา พนักงานอาจจะได้เงินไม่ครบ OT ไม่มา หรือว่าทำตกตกหล่นๆบ้างเงี้ยค่ะ หลาย ๆ บริษัทที่เขาทำกันอยู่ เขาก็มาแนะนำว่าโปรแกรมของ HR ที่เป็นของบริษัท Humanica เนี่ยดี ก็เลยได้มีการคุยกันขึ้นมา แล้วก็ลองใช้ ตอนนี้พี่ใช้โปรแกรม Humanica ที่อัปเกรด แล้วก็เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่ในโทรศัพท์ ลูกน้องพี่ลา พี่ก็กดอนุมัติได้ มีคนขอหนังสือรับรองมา พี่ก็เอาโทรศัพท์มือถืออันเดียวกดอนุมัติได้ มันคือเน้นความสะดวก คุยกับพนักงานเหมือนกันว่าเวลาใช้โปรแกรมจาก Humanica เนี่ยที่อยู่ในมือถือเป็นยังไง ทุกคนสะดวก Humanica เนี่ยเป็นบริษัทที่ใหญ่มากนะ แล้วก็มีความน่าเชื่อถือไงว่าโอเค คงไม่เหมือน 2-3 บริษัทที่ผ่านมาที่แบบเราใช้บริการมาแล้วก็เอาหายไปทำอะไรต่อไม่ได้แล้วอะเหมือนโปรแกรมมันตายแล้วอะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความเชื่อมั่นหลายทาง เชื่อมั่นในความมั่นคงของบริษัท Humanica เชื่อมั่นใน เจ้าของใน leader เชื่อมั่นในเวลาลง operation แล้วลงไปทำแล้วเนี่ยมีอะไรติดขัดเนี่ยพี่จะได้รับคำแนะนำพูดคุยกัน และบางครั้งเนี่ยได้รับคำแนะนำที่มันมากกว่าความเป็นซัพพลายเออร์อ่ะมันก็เป็นเหมือนเพื่อนกันแล้วก็ทำงานร่วมกันมาหลาย ๆ ปีอ่ะ หลาย ๆ บริษัทเนี่ยเท่าที่พี่คุยกับน้อง ๆ ที่เป็น HR นะคะไม่ว่าจะเป็นบริษัทขนาดเล็กหรือขนาดกลาง บางคนก็ยังใช้เป็น manual อยู่ แต่ถ้าเกิดเราลองมาใช้ในยุคสมัยนี้นะเราใช้เป็นระบบดิจิตอลเราใช้เป็นระบบออนไลน์ เราใช้ Humanica มันง่ายสุดแล้ว มันจะทำให้ productivity มันสูงขึ้นเยอะอะก็อยากจะให้ลอง มาใช้ในระบบที่มันมีคุณภาพเนาะแล้วก็ ง่ายต่อผู้ใช้งาน ง่ายต่อพนักงานด้วย จริงๆอ่ะมันคือการง่ายต่อการให้พนักงานใช้เลยอ่ะ